ที่นี่คือดอยช้างมูบครับ เป็น ชายแดนค่ายทหารดอยช้างมูบสุดเขตประเทศไทยกับพม่า ดวงอาทิตย์กำลังตกสวยงามมาก ก็ให้ชม บรรยากาศบริเวณดอยช้างมูบสวัสดีครับ ก็ ที่ท่านเห็นรั้วไม้ไผ่นี่อย่าทำเป็นเล่นนะครับ ออกจากรั้วไม้ไผ่เป็นด้านโน้นคือเขตพม่าแล้ว ห้ามเดินห้ามไปประมาณนั้น ก็ ระวัง วันนี้ จะเดิน ด้วย ซุ้มไม้ไผ่เป็นเขาวงกตครับ เขาให้เดินมา เดินหาทางออกเองครับ ก็จะให้ดูชมไปด้วยกัน กับวิวบรรยากาศ ชายแดนไทยพม่า แถว ดอยช้างมูบครับต่อไปก็ จะเป็นผาอี้ โฮมสเตย์แล้วก็ มีกาแฟ ก็คงจะหาที่พักกันแถวนี้ ก็เป็นจุดชมวิวสวยๆที่ ดอยช้างมูบนะครับก่อนไปบ้านผาอี้ข้างบนคือฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบครับเมื่อสักครู่นี้ผมลงมาแล้ว มาตรงนี้ก็ผ่านจุดตรวจมาก็ไม่มีอะไรสำหรับคนมาเที่ยว เพราะว่าจะเข้าไปบ้านผาอี้ต่อ
แล้วมันนั้นมันสตาร์ทติดแล้ว
แล้วก็จะชมดวงอาทิตย์ตกที่ตรงนี้เลย
ลุงตามหนูมา
ชมดวงอาทิตย์ตกด้วยกันครับ
เรารีบมาเลย เข้า ไปเดินได้พักหนึ่ง ครับ มา
ชมดวงพระอาทิตย์ตก ที่บ้านผาอี้ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายครับ
มันต้องเดินไม้นู่น
ดูไปด้วยกัน ดวงอาทิตย์กำลังจะอัสดง ที่ผาอี้
จะเก๊กท่าไหนว่ามา
จุดชมวิวตรงนี้จะไม่สวยเท่าไหร่ สู้บนดอยช้างมูบไม่ได้
นี่เดี๋ยวจะสอนให้
ก็ดูไปด้วยกันครับ ดอยช้างมูบ บวกกับบ้านผาอี้ครับ จุดชมวิวสวยงาม จะชมพระอาทิตย์ตกที่นี่เลย
วิวสวยวิวสวย ปอเดียวปะ ปอน่าจะเอาวิวนี่
ก็ชมไปเรื่อยๆครับ
ได้ต้นไม้ตรงนั้นก็ได้ต้นไม้
ก่อนดวงอาทิตย์จะตก ที่ดอยผาอี้
มันไกลไปหนูอะ
ไม่เป็นไรหนูไม่ต้องการหนูต้องการวิว
เดี๋ยวต้องไปดูเสื้อกันหนาว
ต่อไปทำแบบนี้ไหม
มา
จะลงไปดู
หนาวเลยตอนนี้หนาวแล้ว
วายบุหรี่ เหยียบบุหรี่นะมะ
ก็รอชมพระอาทิตย์ตกด้วยกันครับ สำหรับ วิวที่บ้านผาอี้แห่งนี้ เขาก็บอกว่ามันจุดสวยงามอยู่แต่ว่า ผมก็คงจะไปไม่ทัน ก็คงจะเอาจุดนี้เป็นหลักเลย ข้างบนน่าจะสวยกว่า ได้ลงมาแล้ว
บ้านนี่มันเหมือน
ก็คงจะอยู่รอดวงอาทิตย์ตก
มันต้องเห็นขายที่รัก
ก็ไม่ให้มันเดินไง ตรงไปนี่ไก่ก็ ไก่ก็ว่า บอกถึงซ่า
มายืนมาเลย
ขา
ก็หนูทั้งตัว
ถ้าหนูจะไปที่ความนี้ความที่และความนี้
หนูว่าอยู่ตรงเนี้ยหนูว่าจัดมุมได้ถูกแล้ว
มันจะออกสี่แยกที่ไปหอดไป
ตรงนั้นน่ะ
เชียงแสนก็ระหว่างเชียงแสนที่สี่แยกน่ะ ที่ลงห้าง ทางขวาไปแม่จันเนาะทางซ้ายแม่สาย
หนึ่งหันหน้ามา
ลงเชียงแสน ลงห้างพอดี ลงห้าง ลงขึ้นน่ะ แล้วพยาวกับตีสอง
เอานั้นอะไร
ตีสองพะเยาตีสอง ครับอยู่ครับครับอยู่ครับ
ถือไว้ด้วย ฮัลโหล
อ๋อ แค่ลงไปหมู เป็น ลงสนามบินมานี่เลย ดูลูกพะเยามาแต่แบบ
เดี๋ยวขอเอาอีกได้ไหม
นี่ก็ลูกเขย
ก็อันนี้แบตก็กำลังจะหมดพอดี กับ การถ่ายน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้ แบตเตอรี่หมดก็คงจะหมดไปเลย สำหรับ การชม ดวงอาทิตย์ตกที่ดอยช้างมูบและผาอี้ ก็คงจะจบลงพอดีครับ
เก็บตะวันตอนเย็นพอดี รีบมาน่าดู
ก็คงจะให้ดู
จะไม่ทัน
ดวงอาทิตย์ตก ครั้งหนึ่งในชีวิต
เกือบจะถึงผาอี้แล้วนะ
ณ ที่แห่งนี้ก็อาจจะไม่ได้กลับมาเยี่ยมหรือเที่ยวอีก
แต่เราเลยไปทางนี้ผาอี้
ในช่วงชีวิตนี้ก็ จะขอ
แต่มันต้องถ้าผาอี้มันต้องลอดเขาไปทางนี้แล้วก็ลงแม่สาย
เก็บความทรงจำไว้กับวิดีโอ กับความสวยงาม
ลงตรงดอยนางนอน
ไว้ครับ
แต่ถ้ากลับทางเดิมก็ไปทางเดิมไปเลย ก็ทางนี้จะยิบยิบอย่างเงี้ยครับเป็น ขึ้นเขา แต่ถนนก็เป็นถนนทางหลวงชนบทอยู่แล้ว
สวยงามครับกำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว สวยงามครับสำหรับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินกำลังอัสดง ที่บ้านผาอี้ครับ สวยๆงามๆชมไปด้วยกันกับวิวที่นี่ก็คือบ้านผาอี้ จุดชายแดนไทยพม่าชมดวงอาทิตย์กำลังจะตก ไปด้วยกัน ก็ คนพื้นที่เขาดูประจำเขาก็คงจะชิน เรานักท่องเที่ยวนานทีมาเห็นแบบนี้สวยงามมาก ดวงอาทิตย์ตกที่ผาอี้ เพื่อนเพื่อนเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน ก็จะจบด้วยคลิปดวงอาทิตย์ตกที่ ผาอี้ครับ สำหรับการเที่ยวในวันนี้ที่เหลือ ก็คงจะซุกหัวนอนหาที่นอนครับเพราะว่า เป็นทัวร์นกขมิ้นค่ำไหนนอนนั่น ไม่ต้องกลัวที่พักสมัยนี้มี รีสอร์ทโรงแรมก็จะจบตรงที่ดวงอาทิตย์ จะตกดินครับเดี๋ยวผมจะเริ่มนับถอยหลัง ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าเอาครับ เอาครับนับเวลาดวงอาทิตย์จะตก ที่ผาอี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23นับถอยหลังครับ เตรียมนับถอยหลัง 10 10 9 8 7 6 5 3 2 1 1 2 3ใกล้แล้วครับใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว ในที่สุดก็หายลับไปกับตา ในที่สุดก็หายลับไปกับตาครับ